บุ๋มปนัดดา เปิดศักราชใหม่ประกาศลั่น ต้อนรับผัวใหม่เข้ามาเด้อ นักแสดงพิธีกรแนวหน้าของเมืองไทยอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ที่นอกจากจะสวยทั้งมากความสามารถแล้ว ยังเป็นสาวแกร่งขวัญใจใครหลายๆคน อีกด้วย และถึงแม้จะโหมงานหนักเจ็ดวันหนักขนาดไหน แม่บุ๋มก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองดูโทรมหรือแย่เลย เพราะหมั่นออกกำลังกายตลอดจากน้ำหนัก แปดสิบห้า กิโลกรัม จนปัจจุบันดูแลตัวเอง กลับมามีหุ่นแซ่บๆ อวบอั่นได้เหมือนเดิมแล้วและล่าสุดแม่บุ๋มก็ได้โพสต์ภาพยิ้มรับศักราชใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมแคปชั่นเด็ดๆว่า อะไรไม่ดีขอจงหายไป ต้อนรับผัวเก่าเข้ามาเด้อค่ะ ฮิว และถ้ายังไม่รู้ว่าชีวิตจะทำอะไรต่อไป จะสู้ต่อไปยังไง ก็แค่ก้มหน้าแล้วเดินต่อไป เมื่อถึงเวลาเราจะเจอทางออกเอง แต่เราต้องเดินและสู้ก่อน แฮชแท็ก บุ๋มเชื่อแบบนั้น งานนี้บรรดาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์ถูกใจกันรัวๆ เอาเป็นว่าปีนี้แม่บุ๋มจะมีข่าวดีเรื่องหนุ่มๆหรือเปล่านั้น รอติดตามลุ้นกันต่อไปจ้า